สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำข้าวเม่าคลุกมะพร้าวอ่อน ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำข้าวเม่าไปนึ่งก่อนค่ะ เพื่อให้ข้าวเม่าของเรามีลักษณะที่นุ่ม และในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งไว้จนร้อนดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวเม่าลงไปนึ่งกันเลย และในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไฟแรงนึ่ง 20 นาที เพื่อให้ข้าวเม่าของเรามีความนุ่มค่ะ ในช่วงที่เราให้ข้าวเม่านึ่งครบ 20 นาที เราก็จะนำมะพร้าวทึนทึกมาขูดค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นมือแมวสองข้างแบบนี้นะ ใครจะใช้ด้านไหนก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้เป็นด้านที่มือแมวขูดแบบนี้นะคะ เราจะขูดให้มะพร้าวเป็นลักษณะเส้นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึก เพราะมะพร้าวทึนทึกจะมีความหอมหวานมันค่ะ หรือใครจะใช้เป็นมะพร้าวอ่อนก็ได้นะคะ เอาตามสะดวกที่เรามีเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ขูดมะพร้าวเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะนำเกลือมาผสม เสร็จแล้วก็ให้คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอคลุกมะพร้าวเข้ากับเกลือดีแล้วเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวเม่ามาทีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส้อมนะคะ มาเขี่ยดูแบบนี้ ลักษณะข้าวเม่าของเราก็มีความนุ่มแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะยกออกจากเตา เพื่อนำไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ พอนึ่งข้าวเม่าเสร็จแล้วเราก็จะนำเนื้อมะพร้าวที่เราขูดไว้มานึ่งต่อเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไฟแรงในการนึ่งเนื้อมะพร้าว 5 นาทีค่ะ การที่นึ่งมะพร้าวแบบนี้จะช่วยทำให้เนื้อมะพร้าวไม่เสียง่ายค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้นึ่งเนื้อมะพร้าวมาครบเวลาแล้วค่ะ จากนั้นก็ให้ปิดไฟ แล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหัวกะทิไปต้มให้สุกก่อนค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่อง หรือจะใช้เป็นน้ำมะพร้าวแทนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ การที่เราใช้หัวกะทิคั้นสดแบบนี้ จะช่วยทำให้ขนมหวานของเรามีความหอมมันยิ่งขึ้นค่ะ หรือใครไม่มีจะใช้เป็นน้ำมะพร้าวแทนก็ได้นะ และตอนนี้เราก็ต้มมาจนน้ำกะทิร้อนเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ แต่ไม่ใช่เดือดจัดนะคะ เราจะเอาแค่เดือดขอบหม้อแบบนี้ก็พอค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้เตรียมส่วนผสมครบแล้ว เรามาเริ่มผสมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำน้ำกะทิที่ต้มสุกแล้ว มาผสมกับข้าวเม่าค่ะ จากนั้นก็ให้เราใช้มือคลุกข้าวเม่าให้เข้ากันดีเลยค่ะ ถ้าในขั้นตอนนี้รู้สึกว่าข้าวเม่ายังแห้งอยู่ ก็สามารถเติมน้ำกะทิได้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้คลุกข้าวเม่าจนเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อมะพร้าวที่นึ่งสุกแล้วมาผสมกับข้าวเม่าเลย จากนั้นก็ให้ใส่น้ำตาลทรายขาวได้ตามความชอบเลยค่ะ ใครที่ชอบหวานมากก็ให้ปรับได้ตามความชอบของตัวเองเลยนะ จากนั้นก็ให้คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็คลุกข้าวเม่าจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็มีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูข้าวเม่าคลุกมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายมากเลยค่ะ ใช้วัตถุดิบไม่เยอะด้วยนะคะ มาลองชิมรสชาติขนมกันค่ะ อร่อยลงตัวมากค่ะ ข้าวเม่ามีความหอมและนุ่มมาก เพราะเป็นข้าวเม่าที่ใหม่และสด ยังมีความหอมของเนื้อมะพร้าวและกลิ่นกะทิ รวมแล้วอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวแม่น้องทีมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ